สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ อยู่กับเซียนขอนแก่นคือเก่านะครับพี่น้องเนาะ สรุปผลหุ้นวันที่ 28 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง วางครั้งเดียวเล่นได้ทั้งวัน สามารถนำไปเล่นได้ทุกหุ้นทุกนอยนะครับ แต่ต้องเล่นอย่างมีสติ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับพี่น้อง สำหรับ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับพี่น้อง บีที.Channel หรือว่าเซียนขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 28 เดือน 9 นะครับ เด่นวิ่งรูด 8 กับ 7 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูด เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 8 นะครับพี่น้อง เฮาเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ วิ่งรูด 8 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC ที่มีทุนหลายก็สามารถนำไปเล่น 19 ประตูได้คือเก่า บ่ว่าสิอยู่ตำแหน่งใดมาตำแหน่งใด ถ้ามี 8 กับ 9 ได้เฮแน่นอนครับพี่น้อง เอามาเบิ่งกันต่อพี่น้องครับ วิ่งรูด 8 จับคู่ชุดเด่น 8 7 1 ชุด เบิ้ลก็คือ 88 77 นะครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดก็เน้นให้ไปที่วิ่งรูด 8 นะครับ เอามาเบิ่งไปพร้อมๆ กันครับ วิ่งรูด 8 จับคู่เจาะเน้นไปที่ 80 81 83 84 นะครับ ส่วนวิ่งรูด 7 จับคู่เจาะเน้นไปที่ 70 71 73 แล้วก็ 74 นะครับ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าและก็ 4 คู่ท้ายนะครับพี่น้อง ส่วนตรงกลาง 82 72 นะครับ เซียนขอนแก่นให้กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ FC ใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับ เบิ่งให้จบคลิป ฟังให้จบคลิปนะครับ สิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งกันต่อครับ เลขกำลังวันนะครับ 0146 สามารถนำมาวิ่นกันได้ที่ 01 04 06 14 16 แล้วก็ 46 นะครับพี่น้อง สำหรับเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 28 เดือน 9 นะครับ ก็คือ 9 ก็คือ 8 กับ 7 นะครับ สามารถนำมาจับคู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับ วิ่งรูด 8 นะครับ จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 80 81 84 86 นะครับ 80 81 84 86 นะครับ ตัวกันก็คือ 86 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วน 81 80 81 84 นะครับ เซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องสำหรับวิ่งรูด 7 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 70 71 74 76 นะครับ 70 71 74 76 ตัวกันก็คือ 76ด้วยพี่น้องเด้อ 70 71 74 เซียนขอนแก่นจับคู่เลยครับ 70 71 74 นะครับ มาเบิ่งกันต่อพี่น้อง สำหรับ FC ที่มีทุนหน่อยนะครับ งบน้อยนะครับพี่น้องกะมาเบิ่งตรงนี้ได้คือเก่าครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 28 เดือน 9 นะครับ เด่นวิ่งรูด 8 กับ 7 นะครับ 8 กับ 7 ตัวประกบ 1 กับ 4 นะครับพี่น้องก็สามารถกอดข้อกันมาได้คือกันครับพี่น้อง 1 กับ 4 นะครับ สามารถกอดข้อกันมาได้คือกันครับพี่น้อง วิ่งรูด 8 กับ 7 นะครับ ตัวประกบ 1 กับ 4 จับคู่นะครับ 81 84 71 74 เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่ 84 74 นะครับ FC บ่มัก 84 74 ก็ไปที่ 81 71 ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับ หุ้นแรกแหกหมานนะครับ วันที่ 28 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ ลาวสตาร์ 15 นาฬิกา 30 นาทีบนนะครับพี่น้อง 371 ล่าง 38 นะครับพี่น้อง บน 371 ล่าง 38 แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 7 บนนะครับพี่น้อง วิ่ง 7 บนนะครับ จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 71 นะครับพี่น้อง มา 71 ตรงๆ ครับพี่น้อง ส่วนล่างนะครับ 38 ก็เข้าไปที่วิ่ง 8 ล่างนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 83 นะครับ มา 38 เด้อพี่น้องเด้อ ได้เฮแล้วครับ สองเด้งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับลาวสตาร์นะครับพี่น้อง สองเด้งนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง เฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจบน 482 ล่าง 51 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นนะครับพี่น้อง ก็มาที่วิ่ง 8 บนนะครับพี่น้อง จับคู่เจาะเน้นๆ จับคู่ไปที่ 82 นะครับ มา 82 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ ดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่าครับพี่น้องครับ แล้วบ่เป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันต่อหน่อยรอบพิเศษ หรือว่าหน่อยมัดรวมนะครับพี่น้อง บน 003 นะครับ 003 ล่าง 87 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 8 บน วิ่ง 7 บนนะครับ วิ่ง 8 ล่าง วิ่ง 7 ล่างนะครับ กอดข้อกันมาเลยครับ เลขกำลังเลขเด่นวิ่งรูดกอดคอกันมานะครับ 8 7 สายวิ่งนะครับพี่น้อง สายรูดนะครับ จับคู่จอนนี้มาที่ 8 7 1 ชุดนี่แหละครับพี่น้อง ก็ดีใจนะที่สร้างช่องคือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับนอยรอบพิเศษนะครับ มาเบิ่งกันต่อนะครับพี่น้องเนาะบ่เป็นการเสียเวลานอยรอบปกติ บน 6 0 6 ล่าง 3 1 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่เลขกำลังวันจับคู่วินกันที่ 06 นะครับพี่น้อง ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเลขกำลังวันวินกัน นะครับนอยรอบปกตินะครับ มาเบิ่งกันต่อพี่น้อง สำหรับ VIP นะครับพี่น้องเด้อตรงนี้เป็น VIP นะครับ บน 021 ล่าง 76 นะครับ แนวทางของเซียนขอนแก่นก็มาที่วิ่ง 7 ล่างนะครับพี่น้อง จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 76 นะครับ ตรงๆนะครับพี่น้องเด้อกะดีใจนำ FC ทางช่องคือกันครับพี่น้องดีใจนำ FC ทางช่องคือเก่านะครับสำหรับท่านใดติดตามเซียนขอนแก่นนะครับได้เฮคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับหุ้นนอยรวมงวดประจำที่ 28 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ กะดีใจนำ FC ทางช่องเซียนขอนแก่นก็ขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ 28 เดือน 9 พ.ศ. 2568 ลงจากหน้าจอก่อนนะพี่น้องเนาะFC ก็คงสิรู้กันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเซียนขอนแก่นก็นำมาสรุปให้ FC ทางช่องได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่าครับพี่น้องครับ เซียนขอนแก่นขออนุญาตเอาแนวทางวันที่ 28 เดือน 9 ลงจากหน้าจอก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอามาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางของเซียนขอนแก่นงวดประจำวันที่ 29 เดือน 9 นะครับ 29 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ สำหรับหุ้นนอยรวมลาวดาวโจนส์ดาวโจนส์ปกติ ดาวโจนส์ VIP นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูดนะครับ 7 กับ 6 นะครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับ เบิ่งไปพร้อมๆกันครับพี่น้อง เด่นวิ่งรูด 7 กับ 6 นะครับสำหรับสายวิ่งเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 นะครับพี่น้อง FC บ่มักวิ่งรูด 7 กลับไปวิ่งรูด 6 ได้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็สามารถนำไปเล่น19 ประตูได้คือเก่าบ่ ว่าสิมาตำแหน่งใดนะครับ ถ้ามี 7 กับ 6 ได้เฮแน่นอนครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่วิ่งรูด 7 นะครับ จับคู่ชุดเด่น 7 6 1 ชุดนะครับ เบิ้ลก็คือ 7 7 6 6 นะครับพี่น้อง เบิ้ลก็คือ 7 7 6 6 นะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับเฮามาเบิ่งกันต่อครับเซียนขอนแก่นสิพาจับคู่เนาะพี่น้องเนาะวิ่งรูด 7 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 79 70 72 แล้วก็ตามมาด้วย 73 นะครับพี่น้อง ส่วนวิ่งรูด 6 จับคู่เจาะเน้นๆไปที่ 69 60 62 แล้วก็ตามมาด้วย 63 นะครับ เน้นให้ที่ 4 คู่หน้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ 4 คู่ท้ายนะครับ เซียนขอนแก่นเน้นให้4คู่หน้าอ้าวชนไปแล้วพี่น้องอ่ะ ต้องขอโทษทีทางช่องกันแล้วกันครับพี่น้องครับแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นเน้นให้ที่ 4 คู่หน้าแล้วก็ 4 คู่ท้ายส่วนตรงกลาง 7161 นะครับ 7161เซียนขอนแก่นให้กันทุนไว้เด้อพี่น้องเด้อ กันทุนไว้ครับ สำหรับ FC ใหม่นะครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปนะครับสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นให้ตรงไหนเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับเลขกำลังวันนะครับงวดเลขกำลังวันประจำวันที่ 29 เดือน 9 พ.ศ. 2568 1359 นะครับก็สามารถนำมาวินกันได้ที่ 13 15 19 35 39 แล้วก็ 59 ครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นพาวินกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งกันต่อครับสำหรับ เลขเด่นวิ่งรูดประจำวันที่ 29 เดือน 9 นะครับก็คือ 7 กับ 6 นะครับพี่น้อง 7 กับ 6 สามารถนำมาจับ คู่กับเลขกำลังวันได้คือเก่าครับพี่น้อง สามารถจับคู่กับเลขกำลังวันได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเด่นวิ่งรูด 7 จับคู่กับเลขกำลังวันได้ที่ 71 73 75 79 นะครับ 71 73 75 79 นะครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ75นะพี่น้องเด้อส่วน 71 73 79 นะครับเซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งกันต่อครับพี่น้องครับสำหรับวิ่งรูด 6 จับคู่ กับเลขกำลังวันนะครับ ได้ที่ 61 63 65 และก็ 69 นะครับ 61 63 65 แล้วก็ 69 นะครับพี่น้องครับ เซียนขอนแก่นจับคู่ให้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตัวกันก็คือ65นะครับส่วน61 63 69นะครับ61 63 69เซียนขอนแก่นจับคู่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเบิ้งครับสำหรับ FC ที่มีทุนน้อยนะครับพี่น้องก็สามารถมาเบิ้งได้คือเก่าครับพี่น้อง มาดูตรงนี้นะครับพี่น้องเด้อมาดูตรงนี้สำหรับ FC ที่มีทุนน้อยนะครับ เด่นวิ่งรูดประจำวันที่29เดือน9ก็คือ7กับ6นะครับ ก็สามารถมานำกันได้คือเก่าครับพี่น้องส่วนตัวประกบ4กับ3นะครับ สามารถ กอดคอกันมา ได้เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งครับพี่น้อง จับคู่นะครับพี่น้อง74 73 64 63นะครับพี่น้อง เซียนขอนแก่นเน้นให้ไปที่73นะครับ แล้วก็63นะครับพี่น้องเซียนขอนแก่นมัก73 63เด้อพี่น้องเด้อ FC มักหยังครับพี่น้องถ้าบ่มัก73 63ก็ไปที่74 64ได้คือกันครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเซียนขอนแก่นนำแนวทางหุ้นลอยรวมนะครับมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับพี่น้องเด้อสำหรับวันที่29เดือน9พ.ศ. 2568นะครับ FC ใหม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเบิ่งให้จบคลิปฟังให้จบคลิปสิได้รู้ว่าเซียนขอนแก่นเน้นในตรงไหนนะครับพี่น้อง สำหรับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องนะครับที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเฮงๆปังๆไปด้วยกันเด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางวันที่29เดือน9พ.ศ. 2568นะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสำหรับ FC ที่เดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องเด้อเซียนขอนแก่นลาพี่ลาน้องไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ